สวัสดีค่ะ วันนี้เอ็มก็จะมารีวิวนะคะ ขั้นตอนของการใช้ GS นะคะ ซึ่งหลายๆคนก็มีไว้ครอบครองแล้ว หรือว่าบางคนอยากจะซื้อไปใช้ค่ะ กลัวทำไม่เป็นเนาะ วันนี้เดี๋ยวเอ็มจะมาสาธิตวิธีทำให้นะคะ ก็คือเจ้า GS ตัวนี้เนาะ เครื่องที่ใช้กระชับหน้าเรียว แล้วก็ดีท็อกผิวกระชับรูขุมขน ลดเลือนริ้วรอยค่ะ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ก็อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ อันที่หนึ่งขาดไม่ได้เลยก็คือเจ้า GS เนาะแล้วก็อันที่สองนะคะ เจลตัวนี้นะคะ เราจะใช้สีขาวกับสีฟ้านะคะ แล้วก็ อันถัดมาก็คือน้ำแร่นะคะ เอ็น เอ พี ซี เอ Moisture Mist นะคะ เอาไว้ฉีดให้ความชุ่มชื้น ระหว่างที่เราทำสปา แล้วก็วันนี้จะขออนุญาตใช้ค่ะ ทิชชู่เปียกเนาะ แต่ปกติถ้าอยู่ที่บ้านนะคะ ยำก็จะไม่ไม่ต้องใช้ทิชชู่เปียกก็ใช้วิธีการล้างหน้าเอานะคะ ก็เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ แยมจะฉีดน้ำแร่ เนี่ยค่ะ ตัวนี้นะคะ ทั่วหน้าเลยให้ชุ่มเลยนะคะ น้ำแร่ตัวนี้จะให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะคะ ระหว่างที่เราทำสปาเนาะ แล้วก็ น้ำแร่เสร็จแล้วก็จะใช้เจลนะคะ เจลเราสามารถบีบลงที่หน้านี้ได้เลยได้นะคะ แล้วก็ หรือว่าจะเอา แต้มไว้บนผิวก็ได้ หรือถ้าใครอยากจะบีบลงเครื่องแล้วก็เอาไปแต้มผิวแบบนี้ก็ได้นะคะ ทาให้มันแบบว่าเยิ้มๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวเปลืองเจลเนาะ เนี่ยค่ะ ก็แต้มไปได้ คือแต้มแค่ให้มันทั่วเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้เครื่องเกลี่ยอีกทีนึงเนาะ นะคะ ใครมีปัญหาบริเวณตรงไหน ก็สามารถ แต้มเป็นพิเศษได้เลยเนาะ แล้วก็ ขั้นตอนถัดมานะคะ ขอฉีดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้เครื่องดึงประจุได้มากที่สุดนะคะ ก็ชุ่มๆแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็มือข้างที่จะทำนะคะ ข้างที่จะจับแบบนี้ก็ต้องฉีดเนี่ยค่ะ ฉีดให้เปียกนะคะ ให้เปียกแบบนี้เลย เพื่อที่ว่าเวลาทำเนี่ยค่ะ เครื่องจะได้ส่งประจุได้ดียิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็จับตรงนี้นะคะ ใช้มือเปียกจับตรงนี้ สัมผัสบริเวณตรงนี้นะคะ แล้วเจลสีขาวนะคะ เป็นขั้นตอนของการดีท็อกซ์ เราจะกดเลขหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ตั้งเวลาสองนาทีตรงนี้เนาะนะคะ แล้วก็ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเอามาจิ้มที่คางก่อนเป็นอันดับแรก เนี่ยค่ะ ตีตีตีนี่คือเครื่องทำงานแล้วนะคะ เราก็เริ่มถูได้เลยค่ะ ก็ตามแนวเลยนะคะ ตามแนวรูปหน้าของแต่ละคนนะคะ ให้มันเป็นตัว V ขึ้นไปเนาะ ก็แนวละประมาณห้ารอบไหมคะ แนวที่สองก็มุมปากก็ขึ้นไปเลยนะคะ ปกติถ้าแยมทำแยมก็จะไม่ค่อยดูกระจกเลยนะคะ ก็จะทำในห้องน้ำแล้วก็แบบอาบน้ำเลยอะค่ะ แนวที่สามก็ร่องแก้มขึ้นไปถึงกกหูนะคะ หรือว่าใครมีแบบปัญหาเรื่องอ่าใต้ตาคล้ำนะคะ เป็นหมีแพนด้าเนี่ยค่ะ ก็สามารถถูบริเวณใต้ตาได้เป็นพิเศษ หรือว่าใครที่หนังตาตกก็สามารถดันขึ้นเป็นตัว C ได้แบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ อ่า หน้าผากก็ขึ้นลงขึ้นลง ระหว่างที่เราทำเราอย่ายกเครื่องออกจากหน้านะคะ เพราะว่าเครื่องตัวนี้ประจุจะส่งเป็นวงกลมนะคะ นี่ค่ะ ก็มาเริ่มด้านนี้ใหม่ ก็ไม่ยากนะคะ ทำแบบนี้ ขั้นตอนนี้นะคะ เครื่องจะปล่อยประจุลบออกมา แล้วก็เจลที่เราใส่ไปเมื่อกี้สีขาวอะค่ะ สีใสๆนะคะ ก็จะเป็นเจลประจุลบ ประจุลบนะคะ ก็ ลบกับลบเวลาเจอกันเขาก็จะผลักกัน ขั้นตอนนี้เครื่องจะผลักเจลลงไปที่ใต้ผิวนะคะ ให้ไปเกาะกับสิ่งสกปรก ใครที่มีปัญหาเรื่องแบบสิวเซียนนะคะ หรือว่ารูขุมขนกว้างนะคะ หน้าหมองคล้ำไม่สว่างแบบใครที่แต่งหน้าบ่อยๆอะค่ะ สามารถใช้เครื่องตัวนี้ดีท็อกได้ ซึ่งเวลาเราล้างหน้าค่ะ เราไม่สามารถล้างเข้าไปถึงรูขุมขนได้ แต่ว่าเครื่องมือตัวนี้ค่ะ สามารถดีท็อกสิ่งสกปรกที่อุดตันไม่ว่าจะเป็นรองพื้นหรือว่าแป้งพับต่างๆนะคะ ที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ นะคะ ก็ถูไปเลย มีปัญหาตรงไหนก็ถู อย่างเช่นร่องแก้มก็รีดได้แบบนี้นะคะ ใต้ตาค้ำเป็นหมีแพนด้าอย่างเงี้ยค่ะ ถูใต้ตานะคะ ช่วยได้หมดเลย หน้าเรียว V shape เนี่ยค่ะ ก็สามารถทำได้นะคะ โอ้หมดเวลาแล้ว แค่นี้เองนะคะ ง่ายมากๆเลย ค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ทิชชู่เปียกนะคะ นี่ค่ะ ทิชชู่เปียกในการเช็ดเจลที่เราทำขั้นตอนของการดีท็อกออกมานะคะ ก็ถ้าใครอยู่ที่บ้านสะดวกล้างก็ล้างได้เลยนะคะ ล้างน้ำเปล่าไม่ต้องใช้โฟมล้างหน้าอะไรนะคะ ก็เช็ดเจลบริเวณที่เรา ทาไปเมื่อกี้แล้วก็เราก็ใช้เครื่องไปเนาะ นะคะ หนังตาอะไรอย่างนี้ก็เช็ดให้ทั่วนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะทำขั้นตอนที่สองนะคะ ขั้นตอนของการดีท็อกแล้วขั้นตอนของการดีท็อกผ่านไปแล้วนะคะ ก็มาทำขั้นตอนของการให้อาหารผิวนะคะ ตอนนี้จะใช้เจลสีฟ้านะคะ ก็จะมีสารบำรุงที่ชื่อว่า Age Lock นะคะ น้ำแร่เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นใช้เจลนะคะ ตัวนี้สีฟ้า อย่างที่บอกก็คือจะแต้มที่หน้าก็ได้นะคะ หรือว่าจะแต้มที่เครื่องก็ได้ เมื่อกี้นะคะ ลืมบอกไปว่าถ้าเราเปลี่ยนเจลนะคะ เราก็เช็ดบริเวณหัวนิดนึงนะคะ เพื่อที่ว่า เจลมันคนละตัวกันเนาะ คนละประจุกันเนี่ยค่ะ จะได้ไม่ดึงกันเนาะ เนี่ยค่ะ เช็ดบริเวณด้านหลังเครื่องแล้วก็หัว หรือว่าใครที่สะดวกล้างนะคะ ก็สามารถกดตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถอดล้างได้เลยเนี่ยค่ะ เอาไปล้างน้ำเปล่านะคะ แล้วก็สามารถมาทำต่อได้เลยนะคะ ก็ยังไม่สะใจนะคะ ขอเติมอาหารผิวให้เยอะๆหน่อย นะคะ ช่วงไหนที่ออกงานบ่อยก็ นะคะ เติมได้เลยเต็มที่นะคะ เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยราคาคือแบบว่าแค่ประมาณหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองไม่แพงเลยนะคะ อ่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อมาก็ฉีดน้ำแร่เหมือนเดิม น้ำแร่ตัวนี้ค่ะ ฉีดก่อนและหลังทาเจลนะคะ แล้วก็เราอย่าลืมฉีดที่มือด้วยนะ มือไม่ต้องแห้งนะคะ มือก็ต้องเปียกเหมือนกันนะคะ เอาแบบชื้นๆเลยนะคะ เครื่องรับได้ เครื่องจะไม่พังเนาะ แล้วก็เราก็กดเลขสองนะคะ นี่ เลขสองนะคะ ถ้าในจออาจจะกลับเป็นเลขห้าเนาะ เพราะว่าใช้กล้องหน้าถ่าย เนี่ยค่ะ เลขสองตั้งเวลาก็สามนาทีนะคะ เราก็จะจิ้มที่คางเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ เครื่องจะดัง หนึ่งถึงสาม ปี๊บ แล้วแต่สภาพผิวแล้วก็สภาพอากาศในช่วงนั้นนะคะ อย่างฤดูหนาวอย่างเงี้ยผิวยังแบบก็แห้งนะคะ ก็ก็อาจจะดัง หนึ่งถึงสอง ปี๊บได้ เพราะฉะนั้นคือไม่ต้องกังวลเลยว่า เอ๊ะ ทำไมแบบคนอื่นสามปี๊บ เราอาจจะหนึ่งปี๊บ สภาพผิวแต่ละคนก็แบบก็ ก็ไม่เหมือนกันนะคะ เครื่องจะปรับประจุอัตโนมัติเลยให้เข้ากับสภาพผิวเรานะคะ เครื่องตัวนี้ใช้เวลาทำทั้งหมดแค่ประมาณห้านาทีเท่านั้นเอง วันนี้คืออย่าบอกว่าไม่มีเวลาทำนะคะ เพราะว่ามันเหมือนกับแค่เราแปรงฟันเท่านั้นเอง เราสามารถทำได้แบบอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสาม ครั้งค่ะ ก็ไม่ใช่ หนึ่งถึงสาม ครั้ง อาทิตย์หนึ่งประมาณสามครั้ง สองถึงสาม ครั้ง ก็ ก็แล้วแต่เลยนะคะ ถ้าใครมีเวลาเยอะก็สามารถทำได้ทุกวันเลยนะคะ ง่ายๆ ก็ถูไปแค่นี้เอง นั่งดูทีวีไป ก็ได้เนาะ หรือว่าใครที่แบบไปเทคคอร์สอย่างเงี้ย บอกเลยว่าเครื่องเนี้ยเอาอยู่ทุกปัญหาผิวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยใต้ตา รูขุมขนนะคะ สิวเสี้ยนอย่างเงี้ย สิวอุดตัน สิวอักเสบเนี่ยค่ะ ก็สามารถใช้ได้ คนท้องก็ใช้ได้นะคะ หรือว่าใครที่แบบไปต่างจังหวัดหรือว่าไปต่างประเทศบ่อยๆ เราอยากถ่ายรูปให้มันสวยๆใช่ไหมคะ ยิ่งเดินทางต่างประเทศเนี่ย คือแบบสภาพอากาศก็ไม่เหมือนกันแต่ละพื้นที่เนาะ ผิวเราอะค่ะ ระหว่างอยู่บนเครื่องบิน หรือว่าอยู่ประเทศต่างๆ มันก็จะแบบแห้งลงขาดความชุ่มชื้นเนี่ยค่ะ แล้วเวลาเราทำอ่ะ มันก็จะทำให้แบบ เวลาเราไปแต่ละประเทศมันจะทำให้เราผิวแห้งลงเนี่ยค่ะ ถ่ายรูปก็ไม่เนียนไม่สวยเนาะ ไม่ฟรุ้งฟริ้งเนี่ยค่ะ เราสามารถใช้เครื่องตัวเนี้ย ทำได้ ตอนที่ยังไปต่างประเทศก็ทำทุกคืนเลยนะคะ ตอนถ่ายรูปมามันก็จะเป๊ะด้วยเนาะ นะคะ ก็ทำ ไม่ยากเลยนะคะ ถูกกว่าการที่เราแบบไปตามคลินิกเนาะ คลินิกเรายังต้องแบบจองคิวเนาะ ไหนจะค่าน้ำมันรถอีก แล้วก็อ่าเสียคอร์สหนึ่งนะคะ เป็นหมื่นๆ แล้วทำได้แค่ตัวเราคนเดียว แต่เครื่องนี้ยังมีเครื่องเดียวนะคะ ยังใช้ได้ทั้งบ้านเลยนะคะ ก็ทำง่ายๆ แป๊บเดียวนะคะ ไม่ยาก ใครมีปัญหาชอบขมวดคิ้วนะคะ ก็จะมีเส้นตรงหน้าผากใช่ไหม ก็สามารถลบได้เลยนะคะ ตัวนี้เหมือนเตารีดจริงๆเลยนะคะ ก็ไม่เรียบตรงไหนก็รีดตรงนั้นได้เลยนะคะ ถ้าเราใช้เครื่องตัวนี้นะคะ บอกเลยว่าเราไม่ต้องแต่งหน้าเยอะ ไม่ต้องโบกรองพื้น ไพรเมอร์อะไรเลยนะคะ ก็พอเราทำเสร็จนะคะ เราสามารถทาแค่ครีมบำรุง ครีมกันแดด แล้วก็ทาแป้งออกไปได้เลยนะคะ หน้าเราก็จะแบบว่า bright แล้วก็มีออร่าตลอดเวลาเนาะ นะคะ แต่ก่อนเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องแบบสิวเสี้ยนเนาะ ต้องไปแบบอบโอโซนหรือว่าใช้แผ่นแปะ แปะออกมานะคะ อ่ะหมดเวลาแล้วเห็นไหม ง่ายมากๆเลยนะคะ ก็ถ้ามีปัญหาเรื่องสิวเสี้ยนนะคะ ก็ถูบริเวณจมูกได้ มันจะทำให้แบบสิ่งที่มันอุดตันเนี่ยค่ะ ก็ หายไปนะคะ ถ้าเราทำบ่อยๆ ก็จะไม่มีสิวเสี้ยนเลย ไม่มีปัญหาเรื่องนี้เนาะ รูขุมขนเราก็จะสะอาดนะคะ เนี่ยค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ยมก็จะใช้ทิชชู่เปียกเหมือนเดิมนะคะ เช็ดออกนะคะ แต่ว่าทำเสร็จนะคะ ยมก็จะล้างหน้าเลย แต่ถ้าไม่สะดวกก็ทิชชู่เปียกเหมือนเดิมนะคะ ใครพกขึ้นเครื่องก็ทำบนเครื่องบินนะคะ ก่อนจะ landing ได้นะคะ แล้วก็แต่งหน้าบนเครื่องบินใช่ไหม ถ้าแบบในกรณีที่แบบว่าต้องต้องไปเที่ยวแบบ อ่าลงเครื่องปั๊บต้องไปเที่ยวเลยอะค่ะ ก็สามารถทำ GS บนเครื่องบินได้ด้วย เลิศมากนะคะ เนี่ยค่ะ ใครที่ซื้อไปใช้นะคะ ก็ทำบ่อยๆ เพราะว่ามันมันทำแบบไม่ยากนะคะ ถ้าเรามีวินัยในการทำนิดนึงนะคะ บอกเลยว่ายังไงเครื่องตัวเนี้ยแบบคุ้มค่าค่ะ แล้วก็เห็นผลจริงนะคะ เรื่องของความ V shape เรื่องของความกระชับเนี่ยค่ะ ริ้วรอยอะไรต่างๆ ก็จะหายไปนะคะ ต้นทุนการทำครั้งหนึ่งคือแบบประหยัดมากๆเลยนะคะสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมว่าเกี่ยวกับ GS นะคะ กังวลตรงไหนเป็นพิเศษ หรือว่าอยากให้แยมแนะนำอะไรนะคะ ก็สอบถามกันมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ก็หลังจากนี้ก็แยมก็จะล้างหน้านะคะ แล้วก็ทาครีมบำรุงครีมกันแดด แล้วก็แต่งหน้านิดหน่อยก็ได้แล้วค่ะ ก็ไม่ต้องโบกอะไรเลยนะคะสำหรับใครที่ทำตอนกลางคืนเนาะ ก็สามารถ ทาเซรั่มหรือ วิตามินอะไรต่างๆที่บำรุงผิวนะคะ ก็สามารถทาเข้าไปได้เลย มันจะทำให้ผิวเราเนี่ยค่ะ ตื่นเช้ามามันก็จะมีออร่า แล้วก็เก็บครีมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย